สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายนงมาหาเห็ดอีกแล้ว คือเก่านะคะพี่น้อง มาหาเห็ดตามเคย <laughs> มื้อใด มื้อใดก็เข้าป่าค่ะ ช่วงเห็ดออกยายนงก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นคนมักเห็ด เป็นคนชอบเห็ด มักเก็บ มักเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง มักหลายก็คือเห็ดนี่แหละ แล้วก็เข้าป่า แม่นบ่ได้เห็ดก็ขอให้เข้าป่า ป่าก็เป็นป่าธรรมชาตินะคะ มักหลาย <laughs> นะคะ ไปค่ะพี่น้อง มาลุ้นกันมื้อนี้ ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้ว บ่รู้ว่าเห็ดมันสิมีให้เก็บอีกบ่เนาะค่ะเนาะ หรือว่ามันหมดแล้ว หรือว่าจั่งใดก็บ่จัก มันแห้งคักแห้งแน่ค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ย่างเข้าป่าค่ะ หาเก็บเห็ดลุ้นกันค่ะพี่น้อง สิได้บ่น้อมื้อนี้ พี่น้องเจอเห็ดเผิ้งขม แม่นขมหรือแม่นเขาเนาะนี่เนาะ จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาค่ะพี่น้อง ก็สิบานแล้ว ไป ได้ อ่ะ ไปเติมกัน ไปค่ะ เอ้ย เห็ดบานเพ้อเวอร์อยู่ดอกนี้เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เห็นไหม โอ้ย เฒ่าแล้วจ้า โอ้ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็เฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ย แห้ง แห้ง ดินก็แห้ง เห็ดก็เฒ่า โอ้ย พี้เด้ดอกหนึ่งไหม คุณ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ก็เฒ่าแล้วจ้ะ ไป บ่ได้ดอกมื้อนี้ ลุ้นต่อไปค่ะ ไป เบิ่ง เบิ่งเดียตัวนั้นเนี่ยจ้ะพี่น้อง พุ่น เบิดเบิ่งข่อยเธอเลยอยู่ เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว นั่น มันย้านคนจ้ะ มันเห็นคนฟ้าว ฟ้าวแล่นเข้าป่า น้อง ข่อยมาพ้อเต่าอีกแล้ว พุ่น กำลัง อุ้ย เต่าย่าง พุ่น เต่าวิ่ง <laughs> พี่น้อง อยู่ถนน อยู่ทางเดินของอันม้า จ้ะพี่น้องเบิ่งแน่ อ้าว ฟ้าว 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 มาพ้อเต่าทองให้โชคอีกแล้วจ้าพี่น้อง นั่น สิไปไสน้อ โอ้ย ข้อยสิเอาเจ้าไปปล่อยลงสระน้ำ น้ำป่า สระป่าธรรมชาติอยู่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ทางเดินของม้า นี่ ม้า ทางม้าย่าง นี่ค่ะ เป็นทางม้านะคะ นี่ นี่ เบิ่งฮอยม้านี่ ฮอยม้าย่าง ข้อยสิเอาเต่าไปเด้อค่ะพี่น้อง เอ้ย เต่าทองให้โชคอีกแล้ว ข้อยสิเอาใส่หยังน้อ อีหล่ามา โอ้ย <laughs> เต่าทองให้โชค เออ ให้โชคข้อยเด้อ หดเข้าไปแล้ว <laughs> พี่น้อง มีเลขอีกบ่น้อตัวนี้ หดเข้าไปหมดแล้วพุ้นน่ะ ปิดเลยจ้ะพี่น้อง ปิดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ บ่มีหัวเลย บาดทีนี้บ่มีขาเลย ปิดมิดชิดเลย <laughs> เต่าทองค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือเต่าทองให้โชคจ้าพี่น้อง เจออีกแล้ว ข้อยสิเอาเจ้าไปปล่อยลงบ่อ ลงสระน้ำนะคะ อ่ะ ไป ปล่อยเต่าให้โชค ให้โชคเด้อ ข้อยสิเอาเจ้าไป เพราะว่าย้านเดินตามทางม้าย่าง ย้านม้ามาเหยียบ เพราะว่าตัวน้อยคัก ย้านม้าบ่เห็น สีกับสีทองนี่นะคะพี่น้อง สีทอง สีน้ำตาล คือถนน คือขี้ดินนี่ ย้านม้ามาเหยียบ พุ้นน่ะ ฮอยม้าย่างค่ะ เป็นทางม้าเดินค่ะพี่น้อง นี่ เพราะว่าเมืองนี้มันม้าเยอะเนาะ ไปตามทางนี่ ทางม้าเดิน เบิ่งฮอยตีนม้าย่างแน่พุ้น เขาสิมาเดินทุกมื้อค่ะพี่น้อง บางมื้อก็เตะ เห็นฮอยเตะดอกเห็ด เห็นเตะเต่า ตัวนี้ก็ย้านมันเตะ ย้านม้ามาเตะ เพราะว่าสีมันสีน้ำตาล สีออกทองๆ คือขี้ดิน ย้านม้าบ่เห็น ข้อยสิเอาไปปล่อยดอกจ้าพี่น้อง ไป พุ้น ปล่อยลงสระน้ำพุ้น สระน้ำธรรมชาติดอก สิเอาไปปล่อยก็ได้ บ่แม่นสระน้ำอันนี้จ้ะ ไปจ้าพี่น้อง เห็ดข้อยก็บ่ทันได้ได้ดอก เพราะว่าเพิ่งมาฮอดจ้า เพิ่งได้ดอกเดียวเอง เอาเต่าไปปล่อยก่อน เอาเต่าไปปล่อย เอาโชคเอาชัยก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ขอโชคขอชัยนำเต่าก่อน นี่ฮอยม้าย่างค่ะพี่น้องนี่ ในป่าเห็ดนั่นล่ะค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่มีฮอยม้าย่างไปใหม่ๆ อยู่เด้นี่ ไปจ้ะพี่น้อง เอาเต่าไปปล่อยก่อน จ้ะพี่น้อง เอาเต่ามาปล่อยแล้วจ้า นี่ เต่าทองตัวนี้ เอาปล่อยลงแม่น้ำนี่ค่ะพี่น้อง ไป โชคดี โชคดีเด้อ นี่ เต่าทอง ปล่อยเอาโชคเอาชัย อายุมั่นขวัญยืน ขอให้ยายนงค์พาเลาะ USA <laughs> อายุยืนยาวหมื่นปี ป้าเถอะ <laughs> สิเอาหลายแท้ ไปจ้าพี่น้อง ไป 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 โชคดี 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 โชคดีเด้อ ไป ปล่อยเอาโชคเอาชัยจ้าพี่น้อง นู่นไปแล้ว ไป นี่จ้ะ ไปแล้ว ไปแล้ว จ้าพี่น้อง ไป ข่อยก็สิกลับบ้านละบาดทีนี้เห็ดข่อยก็บ่ได้ แต่ว่าข่อยได้โชคได้ชัยนำเต่าค่ะพี่น้อง พุ้นไปแล้วพุ้น ไปนำข้างแม่น้ำพุ้นจ้ะ อันนี้เป็นแม่น้ำธรรมชาติค่ะพี่น้องนี่นะคะ พุ้นป่าเห็ดอยู่ฝั่งทางพุ้น <laughs> ไปพุ้น พุ้นเห็นบ่ <laughs> ไปนำฝั่งแล้วจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง โชคดี บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอให้ข่อยโชคดีคือกันจ้า บ๊ายบาย แดด